ถือไปให้แม่เด้อถือไปให้แม่เด้อของฝากพระเตียงว่าสิเด้อ อ่าเด้อฟูฟูไปค่อยค่อยค่อยล่มนะค่อย
อ้าว
เนี่ย
เออ
ตัวนี้ตัวนี้
เอาโทรศัพท์ได้ มา
อืมอ่าตัว
ฉันเลย
สองอ่ะ
ได้สองชั้นเลย
สอง
ครั้งแรกเนี่ยตัวเดียวที่ในตู้เสื้อผ้าของข่อยที่ได้ใส่ตัวละพันหา
อืม อืมว่ะ เป็นพันห้าเนาะพี่น้องเอ้ย
พันหาเป็นเงินกีบก็เกือบล้านมันจะบ่ล้านปลาย
มันล้านหนึ่งอืม
ล้านหนึง
อืมประมาณล้านหนึ่งนะ <laughs> ตัวละล้าน
<laughs> ตัวละล้านวิว อู้
อ่าพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บ่าวเตียงพี่น้องเนาะอ่า <coughs> มา ฮอดเฮือนฮอดซานตั้งแต่เมื่อคืนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องสบายดีเด้อลูกหัวยองแท้ เออหัวยองแท้ลูกล่ะ เอ้ยพี่น้องมาประมาณ ตีหนึ่งตีสองตีสองแล้วหรือว่าประมาณบ่าย สองโมงกลางคืน อ่าพี่น้องมาฮอดอ้าวเจ้าเมื่อยนอนหลับตื่นสวย อ่าบ่ได้ไปทางใดเลยมื้อนี้ก็ได้อ่า <laughs> ก็สิพาน้องบิวลี่ไปเกลือปลาก่อนไปลิ้นก่อนพี่น้องเลย อ่า
เดี๋ยว
อยู่
หึไปยังนะบอกบอกประตูแล้วสิไปใช้ไหม
ไปใช้มันนี่
นี่แหละไปใช้
เกือปลาอยู่ใช้
ไปเกลือปลา
ยาทำเสีย
ให้ประตูไปน้ำเด้อ
เกลือปลาใช้
บอ
เอาประตูไปน้ำ
บอ
โอ้ยอย่าไปเลย
บอ
ไปนุ่งเสื้อใหม่เด้อ
เอามา มาประตูไปบ่ใช่
ไปนุ่งเสื้อใหม่ก่อน
บอไป
นุ่งเสื้อใหม่ไปน้ำ
หึ
บอไปก็ยา
อืม
ให้ประตูอยู่ใช่จ้ะ
เพื่อนนี่เลย
อืม
อ๋ออยู่เฮือน
เป็นยังคือมาประตูไปนะ
บอไป
ออกเฮือน
อืม ไปจ้ะเนาะ นี่
ขึ้นรถ
เดี๋ยวพาจะพาจะพาไปให้
ได้ส่งไม่ส่งบ่น่ะ
ใช้ใช้ชงก็นะไปมัดผมก็นะลูก
ส่งนะ
อ่า
ใช่ช่วง
ส่งชิดเยอะน่ะ
ไปไป เดี๋ยวสิเอาอันนี้ไปให้สาวใบเฟิร์นก่อนไปฝากคนก่อน อ่าซื้อในในห้างใน อ่าเวียงจันทน์มื้อนั่นแหละพี่น้องเนาะ มันมีชุดนอนแล้วก็ ชุดชุดสไนผู้หญิงนั่นแหละ เนาะอ่าแพงแพงพี่น้องเลย อ่าเอาเอาซื้อเอาซื้อไปให้แม่ด้วยลูกซื้อไปให้แม่เด้อซื้อไปให้แม่เด้อของฝากพระเตียงว่าสิเด้อ อ่าเด้อฟูฟู ไปค่อยค่อยค่อยล่มนะค่อย อย่าเล่นไว้ ใช้ใช้อยู่พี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 ่ อ่า
เอ้ยผมก็ประมาณเลยนี่เลย
โอ้ยสบายดีเด้อ ของผัก
ของฝากว่าเตียง
ของผักมาตะเวียงจันทน์โอเค
ว้าไฟด่าได้มีบ่
นี่ล่ะบ่มีล่ะ
อืมแก้มดู
อ่า บ่ได้ซื้อซับ
ว้าวชุดยัง
อ่าบ่ได้จึงไปซื้ออ่า
เฮ้ย
อืม
ว้าว เออ
อ่า
โทรศัพท์เลย ว้า
อืมอาโต
ว่ ได้ได้สองชั้นเลย
สองอ่ะ สสองอันเลยบ่
เบอร์โทรศัพท์แม่ได้ไปโทรมาเลย
อื
กดหับเด้อฮัลโหลเด้อ
ม
อืม ชุดยังนี่ชุดไปเที่ยวบ่หรือชุดนอนนี่นะ
เบิ่งเบิ่งดูงามอยู่บ่ สุดนอนนะ
ขามันดีเนาะ
อืม
ขาเพิ่นมื่น
บ่ดี บ่ให้ไผโทรมา
ให้เลยลูกพ่อเลยนี่ โอ้
อ้วนอืม
เออ
บ่อ้วนน่ะจะไปเกือบป่าโอ้ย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 
โอ้ยลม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 
โอ้ย โอ้ยเนาะ อ่าเจ้าของนักมันอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่ เปลี่ยนเลย อืม
อืม
ชื่อเสือคือกันได้ไหมอ้วนนะ
เสือคือกันกับไพ่ลูก
อืม เสื้อคือกันกับไผน่ะ
เออเสือยีนคือกันนะ
อื
เออไม่อ้วนมามัดผมให้เลยไม่อ้วนมือป้าเลย
ม บ่
อ่า
อ้วนบ่ไปนำบ่กับป่า
ไป
ไป
ขอบคุณค่ะสวิว
โดย
ขอขอบใจ
จะฮู้ว่าว่าโตเท่าไหร่น่ะ ฮู้แล้วเบิ่งในคลิปเด้ติ
พูดได้เบิ่งในคลิปเลย ว่าแต่ว่าบ่ได้เบิ่งจบเนาะว่าบ่ได้พูดว่าเพิ่นสิเอาอะไรเบิ่งแต่ว่าโอ้เบิ่งราคามันก็แพงคือสิถอยหลังออกมาหานะ
โต โตโต อื ม โต ตัวละพันห้าพู้
ครั้งแรกจ้ะตัวเดียวที่ในตู้เสื้อผ้าของข่อยที่ได้ใส่ตัวละพันห้านี่นะ
อืม อืมบ่ ตัวละพันห้าเนาะพี่น้องเอ้ย
พันห้าเป็นเงินกีบก็เกือบล้านมันจะบ่ล้านปลาย
มันล้านหนึ่งอืม
ล้านนึง
อืมประมาณล้านหนึ่งนะ <laughs> ตัวละล้าน
<laughs> ตัวละล้านวิว อู้
<laughs> อันนี้ก็
ย่างย่างหน่อย
อันนี้ก็พันห้าเลย
อันนี้นะ
แม่น
เจ้าเพลงเจ้าก็ชื่อเนาะเจ้าก็
เอาเห็นได้สา
มันชื่ออยู่บ้านเฮาอันตามตลาดกะ
ค่อยค่อย
ตัวละสองแสนมันก็ยังได้หลายอยู่เลย
อ่า เป็นหยังเนาะ
<laughs> ตัวละแสนเนาะ
ได้ใช้ครั้งหนึ่งในชีวิตบ่
ใส่
เออใช้เบิ่งดู
ฮอดปีบ่นี่เนาะ
จักแหละ
เป็นคอตะคอก็ลึกเนาะ
อืมมันตูดมันดูดได้มันยับได้สามสิบแปด
เออเบอร์ยังนี่ โอเค
เพิ่นว่าอันนั้นอยู่แต่ว่ามันยับ <laughs> ใช่พี่
<laughs> วิวก้อยแม่เลยลูก
โอ้ย แพงด้วย อ่าโธ่
บ่โอ้ลูกสาวก็ดึงให้อย่างนี้
เออดึงดูดึงดูใส่มึงดูลูก
เอามาลูก โอ้
อ๋อเอ้า
เอ้า
ดึงที่แรกน่ะ
พอดีเลย
พอดีบ่
พอดี
อ๋อยัดลงดูเออยัดลง
ขากว่างามบ่ลูก
งามบ่
งามบ่ เอาลูก โอ้ยไปเหมือนกัน งามบ่อีได้ชอบเซลด้วยหาเอา
อืม
ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้เป็นยังดุนี่
อ่า อันนี้อันนี้ก็ห้าร้อยตัวนี้
อันนี้ก็หาด้วย
อืม พอดีสามพันห้าเนาะพี่น้องเอ้ยเบิด
เออ
เลย
พอค่ะ
แพงแพงแต่ว่าก็ บ่เป็นหยัง
อยู่ในเอเต็กบ้านเฮาก็บ่ได้แพงปานใดเนาะ
ฮะมันบ่แม่นของแบรนด์ได้นั่นน่ะ
บ่แม่นของแพง
บ่ได้แม่นได้น่ะของของจีนได้น่ะ
ของจีนมันก็
เออ
มันก็แพง แพงดีนี่เนาะ
เออแพงอีหลีของอันนี้
อ่า
เพราะข้อยอยากเห็นเบิ่ง
แล้วมาสามสี่ตัว
คือจะเบิ่งในคลิปมันก็กางเกงในก็วิ่งเดียวช่องก็วิ่ง
เอาแล้วแบบโอ้โหก็ไม่อ้วนโอ้ยชื่อไปก่อยใจก่อยก็ไม่ใจหรอกหรอวะแพงกับแพงแต่ว่ามันนิดหน่อยนึงเนาะ
น้องเมฆว่าโอ้ยหนาในแค่ดอกบางคำห้อยอยู่
ว้าวมันหุงก้นหุงข้างหลังก็ยังใกล้เลยมันจะได้คุ้มแน่ข้างหน้า
อันนี้ก็ทำเพิ่นว่าเพิ่นว่ามันยืดได้อันนี้
นี่ได้ปะใส่บ่เจ็บเนี่ยบ่เจ็บเนาะ
อืมยืดได้ใหญ่ช่ำใหญ่ช่ำใดก็ใช้ได้เพิ่นว่า
พี่ใส่บ่
แม่นพี่ใช้ยืดได้ตลอด
อันถ่ายเงินกีบบ่นี่นะ
อืม นี่ราคาบ่
เวล
นี่น่ะ
ชิคาเว
อืม
ล
สเกเวล
ชิคาเวล
นั่นบอกเพลงนะ
ชิคาเวล
ร้องเพลงพอเตียงนะ
สามแสนเศร้าหาบ่
ชิคาเว
แม่น
ลชิคาเวล
ร้องเพลงพอเตียง
เงาเงา
เอาเพลงพอเตียงมาด้วยค่ะ
สามแสน
ร้อง
สามแสนจะห้าพัน
ร้องนะ ร้องเฮ้ยเฮ้ย
บิว
ฮะ
โพดโพดเบิ่งแน่
<laughs>
เกือบเกือบล้านวะนี่เกือบล้านล้านแล้วเนาะอีกเจ้าหาพันล้านหนึ่ง
เออ อืมนี่นี่เบิ่งดู
ไม่สติ๊ก
เบิ่งดูให้พ่อเบิ่งดูลูก โอเค
นั่นบ่
แม่นเก้าแสนเจ็ดสิบห้า
อ๋อต้องเก้าแสนพวก
อืมนี่
มึงเนี่ยตู้มึงเนี่ยตัวเดียวดิ
เก้าเก้าแสน
โคตรพ่อว่ะ
ไปนุ่งมันเด้อ
ทำกัน
เออทำกันเนาะ
อืม
ใส่มือบิว
ต้องเพลงพอเตียงว่า
อันนี้ปูมันปูปูปูยังปูห้อง อ่ะใส่มือนี่
อืม
ว่า
ว้า
ว้าวงามเลย
วเป็นสาวแล้วนี่
ปาดเถอะคักบ่กำ
นุ่มบ่ลูกนุ่มบ่
อืม <laughs> กำแบบกำแบบกำแบบ
นุ่มแผ่ นุ่มจี้แผ่นี่ เออ
อืม ไปแล้วไปแล้ว
นี่ นี่นี่
โดย
อืม
นุ่มไปดุ ใช้เสียงไม่ไป
อืม
งามบ่พอเตียงซื้อมาให้ไม่ไป
งามบ่
งามบ่
อ้าวเขาใช้เป็น
เอองามอยู่บ่ไม่ถามนะ
งา
ถึกใจบ่ คักอยู่บ่
อุ้ยพี่แมงกระเบื้อกระเบื้อจงเป็น
เอาดูหลังแม่ไม่ไหม โอ้ย
อืม
ของฝากจากเวียงจันทน์
โดยบ่ได้ซื้อ
ตอนนั้นจะ มาจากไทยตอนนั้นบ่ได้แพงซำนี้เนาะตัวละร้อยกว่าบาทนึงบ่
อืม อืมนั่นซื้อ
แต่ก็ยังใส่ดีอยู่ได้นั่นน่ะ
อืม
อันนี้สิใส่ม่วนใส่มันสิคักอยู่สิบ่เจ็บบ่หยังอันนี้
ก็บ่เคยซื้อจักเทื่อข้อยก็ อืม
แต่ขนาดข่อยผู้ใช้แท้ๆยังก็ยังบ่เคยใช้ตัวละพันหา
เออ เออยัง
ตัวอย่างหน่อยตัวละร้อยสองร้อยสามร้อยเนาะสามร้อยสี่ร้อยขึ้นไปคือว่าแพงสุดแล้วนะ
อืม
อันนี้ตัวละพันหาแบบว่า
<laughs>
อันนี้มันใส่แบบได้ใส่ใส่ไปหันไปนี่ก็ได้แล้วบ้างแพงเนาะ
อืม ก็ได้คือเบิดนั่นแหละจะเป็นหยัง
บิว
คนท้องใช่
ลองกันเด้อ
อ่าลองดูลองดู อืม
แต่คักแต่เนื้อแพ้เพิ่นเนาะ
อืม
เจ้าก็ชื่อเป็นเจ้าก็เนาะ ข่อยเบิ่งในคลิปแล้วฮอดฮอดครึ่งหนึงหั่นแหละข่อยว่าเจ้าคือสิเอาแต่บ็อกเซอร์เจ้าคือสิถอยออกมาข่อยว่า
อืม
ข่อยก็บ่ได้เบิ่งต่อเลย บ่เช็คป้ายแล้ว
อืม
ว้าว
<laughs> ยายจะบิว
ยาย
ดุงด้วย อืมพอดีเนาะ อืม
ใส่นอนให้อย่างเนาะแพ
ไว้พอดี เผื่อมันปุ้งอีกเลย เผื่อมันใหญ่เอาอีกเลย
อันนี้ที่ใส่บ่
อ่าบ่ว่าท้องเจ้าอะไร
อ๋อ
เผื่อมันใหญ่อีก
เร็ว
งามบ่บิว
อ่า งามบ่เว้ย
งามด้วยจ้ะ
อ่
งามเลยจ้ะ
งามเลยจ้างามเลยจ้า
า งามเลยจ้า
โอ้ หาก็ได้ใส่เสื้อแพงแน่เนาะบิว
อืม ว้าย
อ่ะ
งาม
<laughs> งามงามดีใจ
อืม
งามงามไหม
เนาะ
น้อยแต่ข่อยเองก็ยังบ่เคยใช้อีกเทื่อ อ่าตัวซอง อ่า
ตัวละพันห้าดิ
ตัวละพันห้า ยังเต็มที่ก็ซอง
ข่อยก็ยังมาครั้งแรกแล้วที่ข่อยได้ใส่นี่นะ
สองแสนเด้ออ่ะสบายดีเด้อแม่ตู้แม่
เด้อ
สวัสดี
โอ้ย
อ่าสบายด
อ่ะสบายีดีตู้พอหาหยังพากันหาหยัง
มาเอาหลานชาวแล้วเอาหลานชาวอยู่น้ำได้นี่
งามงามงาม
อ่า
นอนนอน
อยู่บ่อยู่นำตู้บ่
ไม่นี่
เออเพื่อจะไปขนมบ่ ไปกินเลย
อยู่ประตูบ่
อยู่ตู้บ่
ชิปอดนะ
เอาไปป้อนมัน ป้อนปากหน่อยจ้ะนี่
เฮ้ย
เนี่ย
เออ
ตัว
บ่หยังดอก
ตอนเขาหกสิบเลย หกสิบพัน
อืมอ่ะตอนนี้ได้ถึงยังบ่ได้ลองเบิ่งเนาะ
ตัวไหน
นี่เลย <laughs> ยังได้ได้อยู่บ่
โอ้ยบ่ลองตัว ได้ดอกมันส่งได้ได้
ยืด
อืม
ยืด
ยืดยืด
ยืดหยุ่นโน่อยู่
อ่าเพราะมันยืดได้ตลอดนะใหญ่ส่ำใดก็ยืดออกได้เพิ่น อืม
แต่เพราะว่าข่อยสั่งมาแต่มันเป็นแบบนี้เลย
สั่งมาจะไส
สั่งมาในในเฟซเด้ในเฟซนะ
อืม
แต่ว่าสามตัวแสนปลายแต่ว่าช่วงมันเวลาใส่ได้ขามันสิพับ
อืม อืมลองเบิ่งนี่ก็ต่างกันอยู่บ่ เหือข้อยจนแตกข้อยก็
เด้
เอเขาในห้างเอยินจะจ้อยก็เหือย่อยพะ
<laughs> บิว
ๆวิว อ่าเบิ่งนี่ห้อยบ่ร้องต้นเต้นอยู่ช่วงสิสองสองสามร้อยนี่แหละบ่บอกกับน้องเมฆก็ได้อยู่ซำนี้
แบบขวดที่รอดตัวละพันปลายติสูงสุดจะไปถามว่าสูงสุดมีราคาเท่าไหร่นะ
ว้า เข้าไปเบิ่งโลด สองพันห้า ชุดนอน
อืม
อืม
เอาบิว
จัง เราแนะนำให้ข่อยมีแต่ตัวชิงๆเออชุดนอนนะบ่ได้นอนนะว่ะโอ้ยบ่ได้นอนนะลูกข่อยให้ว่ะ
ใจว่ะ
อ่า บ่ได้เป็นนี่ว่ะเมียข่อยต้องปุ้งแล้วว่ะ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนบาดนี้ตะกี้เราโอ้จัดมาให้นี่คือเจ้าเห็นในคลิปแล้ว
แบบเบิ่งบ่เบิ่งบ่เบิ่งหุ่นเลยดิ
เออก็วิ่งเดียว <laughs> ก็วิ่งเดียว
ไอ้บ่ลูก
เออพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เก่งเก่งลูก มาสิถุงขยะมันนะ
ไปซะบัดนี้ไปเกลือปลาเนาะพา
พาบิวดี้ไปเกลือปลาวันนี้เนาะ
พาบิลลี่จัก เอ้ยสิทันหรือ
ไปน้ำบ่จ้ะ
ไปอยู่เปลี่ยนอันนั้นเพิ่นอยู่เปลี่ยนกระโปรงเพิ่นอยู่
บ่แล้ว อื
กินข้าวแล้ววันหนึ่งนะ
ม
แซ่บบ่ลูก
เจ๋แล้ววะ
อ่ามาพี่ลูกมาพี่พ่อสิถามนี่ เจ้าเจ้าสิไปไสนี่
บ่ได้มีเรื่องตัวเด้อ
ก
เกลือปลาอยู่ไสลูก
ก็ทุกเจีย
จำเจียไปเกลือปลาได้ไปไสอีก
ไปจังหม่องมานี่
อืม
บ่ ไปยังช่องหม่องไปใช้อีก
ไปไสอีก
ได้
ไปรับปัง
อืมอีรับใช่น่ะ
อีใช่รับนะ
อีรับผมวันที่สิบกว่าผม
คือเห็นนะเบิ่งคลิปแมงเชื่อแมงเชื่อนี่มันไปไทยบ่ไปไทยบ่เราบ่
บ่ฮู้แล้วไปตอนใด
เออว่าไปไทยที่แหละ
อื
เห็นในคลิปเราเช้านี่
ม โดยโดยบ่จักแล้วบ่ได้ถามบ่จัน
พาน้องเชื่อไปเที่ยวบ่วิว
อืม <laughs>
อืม ไอ้เปรี้ยวมันผมไหมลูก
อันนี้ก็วันที่สิบสามเนี่ยพี่น้องเอ้ย สิพาน้องหมูไปกวดหรือว่าไปตามหมอนัดคือเก่าแหละแต่ว่ามันสิพา น้องบิวลี่ไปนำ ก็พาสาวใบเฟิร์นไปนำ พาเพิ่นไปเลาะลิ้นจักเล็กจักน้อยไปจนว่า
โอ้ยค่ะ
ได้
บ่ไปแต่เฮิงเนี่ยเนาะ
ได้ลูกแล้วจนบ่ได้มีเวลาไปเนาะ
อืมให้บ่ไหมดูจะให้บ่
อ่าเห็นบ่ไปตู้มาให้บ่ บ่ฮะ อ่า เจ้าจะไปใช้ในโลกเบิ่งอีลับบ่ อีลับคอยาวบ่ อื
ไปก็บ่ได้กันเพิ่นสิไป
ม
ชูงใช่ไหมอีดำนะ
จำได้อีลับ
ชูงเลยอีดำได้ยัง
ป้าไม่ป้าปานนี่บอกโอ้ให้ถ่ายรูปมาให้เบิ่งหน่อยเด้อ
อุ้ย อีดำบ่สักหัวกันให้อีดำเอามาให้เบิ่งดูให้พอเตรียมแน่อีดำนะ
ใช่อีลับอีลับมึงมามึงดูอีลับ
มันเป็นแบบนั้นบ่อีดำนะ
อื
พี่พี่พี่
ม มามึงดูโลก
มาล่ะ
อืมอืมอืม
ไปนั่นน่ะไป
อันนั้นบ่ไปแช่บ่ป้า อีลับ บ่
เออพอยาว
แบบชั้นบ่ แต่มันก็ยาวดีเลย
จักเป็นไงเนาะกินแบบไรแล้วกินใหญ่
โห เขาว่าหลังเฮือนเนาะนี่ซ้ำหลังเฮือนพุ่นแหละเออยาวดีรอเลยพี่น้อง
เออเพิ่นเห็นอะไรเห็นห่างขึ้นเนาะ
อ่า ขึ้นห้านนี่คือบังไฟนี่
บังบังบัง
อ่ะมามานี่มาบอกมาบอกป้าลุงลูกบอกป้าลุงอีละอีอีหลาจะไปเบิ่งอีลาบอยู่ไส
ปูเลยปู
นี่
ทางแรกบ่ปูเอิ้นนะ
เจ้าจะไปเบิ่งอีลาบอยู่ไสลูกละ หืม
เพิ่นได้ปูได้เอิ้นนะ
มาพี่มาพี่มาพี่
อยู่กรุงเทพนะลูก
บ่ได้พอบ่พาไปได้ใช่ไหม
เอาไว้ไว้ให้ป้าลุงมึงก่อนนี่นะ
จะไปบ่กรุงเทพนะ
ไก่
นี่
เคยไปอยู่บ่
เคยไปอยู่บ่กรุงเทพเท่ได้บัดนี้บ่ได้กรุงเทพปลอมได้บัดนี้เบิ่ง พอสิถามนะเจ้าจะไปกรุงเทพบ่ ไปกับไผลูก
ทำไมไปกับคนเดียวก็น้องวิว
กับป้าเตียง น้องนางวิว
สามคนนี่
นำคนนี่
ไอ้คนนับมือดูนับมือดู
ไอ้เมฆพร้อม ไอ้หมูพร้อม
นับมือบ่นี่ นับมือดู
<laughs>
นับมือมือเจ้าจักนิ้ว
ไม่อ้วนพร้อมเอาไม่อ้วนไปนำบ่
ไปอยู่เพิ่นว่าสิให้น้องชายเพิ่นไปส่ง
หนึ่งสองสาม
ไปชงใช่
ส่งน้องชายทิศ
ไปชงใช่
ส่งเรียน
สองสี่สองสี่เลย
อ่าโอเค ฉันก็สามคนจบพี่น้องเพอมันจำกัดแต่เท่านั้น
แม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนบ่
<coughs> ห้าคน
หกคนเนี่ยเนาะเจ็ดคนพอแล้ว
กับหกคน อืม
โอ้ยอ่านเส้นหนูนะบอกพ่อเตียงในหนูนะ
ก็สิ พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิพาเพิ่นไปจัก สี่ห้ามื้อก็กลับมาฮะ
พอเตียงเอ้ยหนู
โดยโดยโดย
หนู
เฮ็ดได้ไดหนูอยู่ไส
หนู อยู่นะ
เออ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 
อยากจับได้บ่หนูนะ อืมมือจำแดง บ่กินเดี๋ยวก็จะกินแม่ม
มาพี่ไว้มาไว้มาไว้
ไปไป
ไปไปเกลือปลาบ่ไปบ่ใช่ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วมาขึ้นไฟผม ฮะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยจะกินแต่แม่มเอาสบายดีป้าลุงเด้
โอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
อสบายเนาะ โดย ขอบใจคนนึกว่าชื่อชุดมาฝาก
เอาขอบใจเด้อเด้
เออ
ขอบใจเด้อที่รักที่รอ
อ๋อตัว อ่า
เลยขอบใจอะไรเนาะ
ขอให้ยอดวิวปังๆเด้อสิแล้วบ้อกเนาะ
โอ ยขอให้ยอดวิวปังๆเด้อเนาะขอให้เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้เฮงๆด้วยตลอดไปฮักแพงกันตลอดไปเด้อ
<laughs> โดยอ่า
เด้อเนาะ
สาธุจอบเบิ่งจอบเบิ่งเอ้ยพี่จังได๋
อ่ะขอบใจพ่อเตียงกัน
ตาใจเลย
อ๋อ
พ่อเตียง
ปลาเตียง
ซื้อชุดงามมาให้แม่ใบ
ชุดน้ำให้ไว้ไว้
น้องน้อย
น้องน้อย
เลยแต่พ่อเตียงรักน้องบิวเฮงๆอยู่เด้อ
อืม อื
เด้อ
ม
ให้น้องวิวรัก
เอ้
อืม
ย
สวัสดีป้าลุงก่อนไปลูกไปมัน
สบายดีปะลูก
เจอดีป้าลูก
ค่ำเลยเออ
โดยบ๊ายบาย
ไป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 พา น้อง บิวลี่ไปเกลือปลาก่อนพี่น้องเอ้ย